มือใหม่ภาค Burst เล่นตัวอะไรดี ไปดูกัน เริ่มแรกไม่แนะนำพวกนี้ อย่างเช่นพวก Super King GT DB Ultimate นี่คือ ผมยังไม่แนะนำนะพวกนี้เพราะว่าระบบมันเป็นระบบใหม่ อาจจะบางคนอาจจะยังไม่ชินก็ได้ ผมคิดว่านะ ผมจะแนะนำภาคนี้ ภาค Burst ภาคแรกอย่าง Burst ก็ Burst ซีซั่นแรกอะทำไมไม่ให้เล่นพีดูออน เพราะพีดูออนนี่คือ ก็เล่นได้แหละ แต่แค่ว่าหน้าตามันอาจจะไม่ถูกใจบางคนไง ผมเลยแนะนำเป็นภาคแรกมากกว่า ใช่ แนะนำวันนี้คือหลายตัวเลย ทุกสายนะผมทุกสายหมุนซ้ายหมุนขวา ตัวแรกสาย defense ไคเซอร์เคบิวส์ตัวนี้คือป้องกันนะผม เป็นสายป้องกัน ป้องกันดีมาก เห็นได้ชัดว่ามัน burst ยากเห็นไหมเห็นไหมมัน burst ยาก ต่อไปสาย Stamina Rising แล้วล็อก ตัวนี้หมุนนานนะ แต่ข้อเสียคือ burst ง่ายไปนิดนึง เห็นได้ชัดว่าตัวนี้คือหมุนนานพอใช้ได้ แต่ว่าพูดถึงความทนทานตัวนี้คือต่ำมาก แต่มันก็พอเล่นได้แหละนะ ต่อไป Balance สปริแกน สปริแกนนี่จะเป็นสายเคาน์เตอร์เป็นส่วนใหญ่นะผมมันจะชอบเคาน์เตอร์เป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะอยู่นิ่งๆ แต่ว่าถ้าจะเล่นเนี่ยก็ระวังการ burst นิดนึงนะ ตัวนี้คือล็อกกำลังพอดี แต่ถ้าแน่นไปก็ burst ง่ายอยู่ บางคนอาจจะสงสัยคำผมว่า เอ้าแน่นไปแล้วไม่ burst ง่ายได้ไง แล้ว burst ง่ายได้ไง บางทีมันตัวมันแน่นไง ตัวมันแน่นกึกอย่างเงี้ย บางทีมันมีโอกาส burst ที่มันมีโอกาสสูงที่มันจะ burst อะนะ สาย attack หมุนซ้ายหมุนขวา ตัวแรก Victory Valkyrie สาย attack หมุนซ้าย เฮ้ย ขวาสิ ตัวนี้จะให้ดีต้องทำ run shoot แล้วก็ต้องรอให้ยางมันเสื่อมด้วย ต่อไป Lost Longinus เบเบหมุนซ้าย ไปสาย attack หมุนซ้ายที่ตีแรง เพราะมันมีเหล็กด้วย ก็มีแค่นี้นะผมสำหรับเบเบดที่แนะนำสำหรับมือใหม่ หวังว่าจะชอบกันนะครับ บ๊ายบาย